ในร่มเงาของพ่อตั้งแต่
สวัสดีครับพบกับรายการ
วันนั้น
Dolphin Gaming Channel นะครับ
สิ่งที่เห็นจนชินตา
อยู่เกม Minecraft นะครับ เย่ creeper ลงเสร็จแล้ว
ตลอดเวลาที่เนิ่นนาน
ไม่สวยจัง
คือภาพพ่อเหนื่อยกับงานเพื่อลูกทุก
ปรับ ขอเปลี่ยน game mode นะครับ
คน
game mode เป็น The Survival แทนนะครับ
ทุกที่มีรอยเท้า
โลก generate ปื๊ดปื๊ดปื๊ดนะครับ
เส้นทางร้อนเผาทั้งหนาวทั้งลมแดดฝน
เกม Minecraft ของแท้นะครับ เฮ้ยทำไมเอ็น
กี่สิบปีที่ตื่นมา
ไม่อายก็ดี
เพื่อยกเวลาให้พวงชน ให้หญ้าทุกต้น
เฮ้ยทำไมช็อตมันเป็นอะไรเนี่ย
บนแผ่นดินนี
มัน้บั๊กมั้ง
สบายเหงื่อที่ไหลหลั่ง
ช็อตพวก
ล้างทุกความลำเค็ญ
ต้องปักช็อตเยอะๆเพื่อให้โลกสว่าง
สร้างความร่มเย็นให้ทั่วไทย
นี่ skin นะครับเอ้าเฮ้ยเออจริงด้วยว่ะ
บุญคุณ ได้ยัง
skin นี้ก็ skin นี้
รากลง ดังต้นไม้
เป็น
ที่แผ่
skin
กิ่งใบ
ปลูกข้าว
เสียดฟ้า เมื่อพ่อยิ้ม ลูกทุกคนอิ่มใจ ได้ข่าวพ่อไม่สบาย ลูกไม่อาจหลับตา
เกม Minecraft นะครับ เฮ้ยทำไมเป็นงี้เนี่ย
ว่าพ่อเหนื่อยนักลูกส่งรักมา
แครอท
ขอพรให้พ่อเป็นสุขกายใจไม่อ่อนล้า
ต่อย
ให้อยู่คู่ฟ้านิรันดร์
ขโมย
น้ำตาที่หลั่งเป็นสาย
โอ้ยหิน
จากความปลื
กิน้ทั่ว
มใจ ชื่นใจพ่อเป็นมิ่งขวัญ มือที่ยกขึ้นโบกมา ประทับตรึงตราไว้แสนนาน ให้ลูกทุกคนซาบซึ้งถึงกลางใจ เหงื่อที่ไหลหลั่ง ล้างทุกความลำเค็ญสร้างความร่มเย็นให้ทั่วไทย
ทำไมหมู่บ้านเป็นอย่างนี้เนี่ย เดี๋ยวเอาของก่อน
บุญคุณ ได้ยังรากลงดังต้นไม้
เฮ้ยกดผิด
ที่แผ่
นี
กิ่งใบ่ เสียดฟ้า เมื่อพ่อยิ้ม
นี่มีของดี
ลูกทุกคนอิ่มใจ ได้ข่าวพ่อไม่สบาย ลูกไม่อาจหลับตา
โอ้
ว่าพ่อเหนื่อยนักลูกส่งรักมา ขอพรให้พ่อเป็นสุขกายใจไม่อ่อนล้า ให้อยู่คู่ฟ้านิรันดร์ เกิดบนดินแดน แห่งนี้ เราโชคดีกว่าชาติใด จุดรวมความเป็นไทยก็คือมีพ่อที่ดีแสนดี ทุ่มเทพลังกายเพื่อให้บ้านเราเย็นใจจนวันนี้ เมื่อพ่อยิ้มลูกทุกคนอิ่มใจ ได้ข่าวพ่อไม่สบาย ลูกไม่อาจหลับตา รู้ว่าพ่อเหนื่อยนะ ลูกต้องรักมา ขอพรให้พ่อเป็นสุขกายใจไม่อ่อนล้า
เรื่องอะไรกัน อีเบยาบู อีเบยาบูก็สนุกดีนะ แต่เป็นทุกครั้งเลยนะครับ แล้วก็พลิกนะครับ โอ้โห
ขอพรให้ทรงแข็งแรงไม่อ่อนล้า ให้อยู่คู่ฟ้าไทย
มีให้เช่าอีกแล้ว Mazda 2 Sky Feel the Drive Mazda
นิดหน่อยเองครับ รถเป็นของน้องกายนะครับ
ยิ้มได้เสมอ TQM ประกันรถยนต์สำหรับผู้หญิงพร้อมรักษาศัลยกรรมจากอุบัติเหตุแถมลุ้นกระเป๋าในฝันวันนี้ถึง 16 กันยายนศุกร์หน้า TQM โบรกเกอร์ประกันภัยโทร 1737
ที่เติมเงิน50
เบนซ์พร้อมคนขับ happy ราชรถมาเลยแจกเบนซ์9คัน9สัปดาห์เลือกเติมเงินเปิดสิทธิ์หรือซื้อโปร
อืม
25 ธันวาคมนี้
ฟินเวอร์ทุกวันใช้บัตรเครดิตไทยพาณิชย์ทุกที่ รับโชคทองช็อป กิน เที่ยว ทุก 1,000 บาท ลุ้นทองคำรวมกว่า 13 ล้านบาท
ได้ทำอย่างนี้
กินฟินเวอร์ทุกวัน
ขอจบคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ